โอ้โหดูดอกไม้สีสวยงามมากๆเลยฮะ ออกเป็นสีโอรสเลยฮะ สวยจริงๆฮะเป็นช่อเป็นชั้นนะฮะเนี่ย อันนี้คือสังกรณีใบมันนะ ดูดอกเขาสวยมากๆเลย ใบเขาสวยฮะเนี่ย แต่ช่วงนี้มันแล้งมันก็เลยออกเป็นสีด่างๆหน่อย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆในสวนเรานะฮะ ก็เป็น ดอกสังกรณีใบมันนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่น่าสนใจนะเป็นทั้งไม้ประดับเป็นทั้งสมุนไพรนะฮะ นี่ ก็เป็นไม้ที่มี เรียกว่ามีต้นกำเนิดมาจากแถวฝั่งโน่นแหละศรีลังกาทางโน้นฮะ ดอกเขาสวยฮะนะนี่ ปกติจะออกเป็นสีส้มแต่นี้ มันเพี้ยนไปเพี้ยนมากลายเป็นสีโอรสเลยฮะออกโทนชมพูไปเลยสวยงามไปอีกแบบหนึ่งฮะนะ นี่ ช่อดอกเขาก็จะเป็นช่อเป็นชั้นอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย นี่ฮะ สังกรณีก็จะเป็นแบบนี้ ก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะ โดยการเพาะเมล็ดหรือว่าการปักชำกิ่ง ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายปลูกกระถางก็ได้ปลูกตาม เป็นสวนอะไรก็สวยงาม ชอบดินร่วนปนทราย ชอบ น้ำชุ่มๆนะประมาณนั้นนะแต่ไม่แฉะนะ ก็ให้ดอกชมทั้งปีนะ การขยายพันธุ์ของเขานี่แบบง่ายจริงๆครับเพราะว่าเนี่ยมีเมล็ดแตกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ กระจุยกระจายเนี่ยกระเด็นเนี่ยเกิดเต็มไปหมดละทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย ต้นของเขาทั้งนั้นเลยนี่ นี่ฮะอันนี้เกิดใหม่ก็ยังเนี่ยต้นเล็กๆก็ยังออกดอกเลย หรือว่าปลูกง่าย นะให้ดูตามพื้นฮะเนี่ย ทั้งนั้นเลย ต้นกล้าทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย เนี่ยไม้สวยๆที่ถือว่า ปลูกง่ายสวยงามนะเป็นสมุนไพรได้ด้วยสมุนไพรบำรุงร่างกายนะแก้ไข้นะ ส่วนการใช้ส่วนไหนเนี่ยเอาไปทำ เป็นยานะก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ นี่แหละสวยๆเก็บมาฝากกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ เก็บดอกไม้สวยๆมาฝากกันฮะจากสวน สังกรณีใบมันครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ